สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เป็นแบบสุ่มหรือว่าแรนดอม คุณจะเข้ามาดูด้วยความตั้งใจหรือว่าบังเอิญนะคะ สามารถที่จะรับชมได้แรนดอมคลิปนี้นะคะ พระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงองค์พ่อไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าท่านต้องการอยากจะสื่อสารอะไรให้กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ พระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ขอดูใบที่หนึ่งค่ะ โอเค ไพ่ใบนี้ดีมากเลยนะคะ ท่านจะคอยช่วยแนะนำแนวทางให้คุณเสมอ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะเจอปัญหาอะไรนะคะ คุณยิ้มได้เลย ยิ้มรับเลยนะคะ ตอนนี้องค์พ่อแบบโอบกอดคุณนะคะ แล้วก็มองคุณให้กำลังใจคุณนะคะ คือท่านอ่ะบอกเหมือนอยากจะบอกนะคะว่าแบบรับรู้ได้ว่าตอนนี้ คุณกำลัง เผชิญปัญหาอะไรอยู่ นะคะ และท่านก็คอย ช่วย ชี้แนะแนวทางนะคะ หรือกำลังจัดสรร สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ให้คุณได้เจอแล้ว ใครที่มีปัญหา ใครที่ทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงาน หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ สำหรับไพ่ใบแรก ท่านสื่อสารออกมาว่า ตอนนี้ ท่านกำลังช่วยเหลือคุณ ให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ยิ้มรับได้เลย คิดดี คิดบวก ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ทำดีได้ดี แน่นอน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ท่านต้องการอยากจะให้คุณพยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ และในตอนนี้ต้องบอกว่า กงล้อของโชคชะตาตรงนี้ค่ะ กำลังจะนำพา คุณ ไปสู่ในช่วงของคำว่าอุดมสมบูรณ์ จะนำไปสู่ในเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ คุณสามารถที่จะแบบขอบคุณ องค์พระพิฆเนศนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังมองคุณอยู่ แล้วก็ คอยชี้แนะแนวทาง อาจจะให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ คือดีมากจนมีความรู้สึกว่า แค่ไพ่ใบแรก ปรากฏขึ้นมาค่ะ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับหัวข้อนี้แล้วนะคะ เพราะคลิปนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของ random ใช่ไหม พระพิฆเนศท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ คือในตอนนี้นะคะต้องบอกว่าแบบ ทุกครั้งนะคะที่วายทำควรมีความตั้งใจนะคะที่อยากจะ เป็นสื่อกลางนะคะ ที่ท่านต้องการอยากจะบอกกับทุกๆคน ที่เข้ามาพบคลิปนี้ จะด้วยความตั้งใจ หรือจะด้วยความบังเอิญ หรือจะด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ย นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูนะคะ นับไป 3 เดือนนี้ ชีวิตของคุณพลิกเปลี่ยน มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ท่านคอยช่วยเหลือคุณนะคะ โอเค ไพ่ใบที่1แบบดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสัก2ใบเนาะ ขออนุญาตวางไว้ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรนะที่ท่านต้องการอยากจะสื่อสารให้คุณได้รับทราบเพิ่มเติมค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องควบคุมเลยนะ มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ อารมณ์ หรือมันจะมีลักษณะของแรงดึงดูดเหมือนกันนะคะ คือควายอยากจะบอกว่าช่วงเวลานี้อ่ะโอเค คุณอาจจะเจอความทุกข์ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมกัน แต่ขอให้คุณปล่อยใจปล่อยวาง เชื่อมั่นศรัทธาอย่างที่ได้บอกเนี่ย ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแล้ว โอ้ คุณจะต้องพยายามขจัด อารมณ์ที่มันขุ่นมัว พลังงานลบ หรือว่าถ้าคุณรู้สึกโกรธแค้นใครนะคะ อย่าได้ไปโกรธแค้นนะคะ ขอให้คุณปล่อยวางอโหสิกรรมให้เขา เพราะว่าการที่เราไปโกรธไปเกลียดไปอะไรเขาเนี่ย มันไม่มีผลดีกับตัวคุณเลย คุณจงเชื่อมั่นศรัทธานะคะ ว่าองค์พ่อกำลังจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติก็คือปล่อยวางเนาะ อันนี้เป็นไพ่เตือนแล้วก็คำแนะนำที่ต้องการอยากจะให้คุณไปปฏิบัตินะคะ คุณกำลัง คือบุญคุณ บุญกุศลอะไรก็ตามแต่ที่คุณได้เคยทำมาก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้กำลังจะส่งผลให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ พระพิฆเนศออกมาบอกโทษนะคะ พระพิฆเนศท่านออกมาสื่อสารว่า ผลบุญกำลังจะส่งให้คุณมีแต่ความสุข เจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะทำดีได้ดีอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็พยายามอยู่ในโหมดของพลังงานบวกอะไรก็ตามแต่ที่เป็น energy บวกขอให้คุณเสพเข้าไป นะคะเวลาที่เราดึงดูดอะไรอย่างเช่นเรานะคะฟังสิ่งที่ดีลองจินตนาการดูนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ถ้าวันใดวันนั้นนะคะเราไม่มีความสุขเราขุ่นมัวเราโกรธแค้นใครก็ตามแต่นะคะเราจะมีความรู้สึกว่าทั้งวันเราเจอแต่เรื่องลบๆเรื่องแย่ๆนะคะ3ใบที่ปรากฏขึ้นมารับรู้ได้นะคะว่าเป็นเรื่องราวที่ท่านต้องการอยากจะสื่อสารให้กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาพบคลิปนี้ได้รับรู้เลยว่าตอนนี้ ความดีบุญกุศลนะคะต่างๆที่คุณได้เคยทำมากำลังจะส่งผลให้คุณได้พบเจอแต่คำว่าประสบผลสำเร็จนะคะดังนั้นใครที่เข้ามาชมณตอนนี้นะคะหลังจากที่ชมคลิปเสร็จนะคะขอให้คุณได้อยู่ในสภาวะจิตที่นิ่งปล่อยวางดื่มด่ำมีความสุขและเขียนลงไปนะคะขอบคุณองค์พ่อพิฆเนศขอบคุณที่ประทานความสำเร็จแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้คุณได้เขียนลงไปพลังแห่งการสำนึกรู้คุณพลังแห่งการขอบคุณนะคะเป็นพลังมหาศาลมากเป็นปาฏิหาริย์ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ3ใบแรกเกิดขึ้นมานอกจากท่านจะสื่อให้คุณได้ทราบว่าต่อไปนี้คุณจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วและท่านก็ยังมาเตือนว่าอะไรนะคะใครทำอะไรกับเราเขาก็จะได้แบบนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปแช่งไปโกรธไปเคืองเขาขอให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมจะดีกว่าแต่สิ่งที่เราทำได้นะคะพระพิฆเนศต้องการอยากจะสื่อว่าขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความดีคิดดีคิดบวกนะคะปล่อยวางสิ่งที่คุณทำมากำลังจะส่งผลให้คุณมีความสุขให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีได้อย่างแน่นอนเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาขอดูเพิ่มเติมนะ ขอดูเพิ่มเติมอีก3ใบนะวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้อีกสัก2 สำรับเนาะ วันนี้ตั้งใจมาอัดคลิปหัวข้อนี้ให้เพื่อนๆนะคะตั้งใจมากๆเลยเนาะ <laughs> โอเค ขอเพิ่มเติม3ใบนะคะ ขอโทษนะคะ เพราะว่ามีสำรับอื่น โอเค คุณได้เป็นราชาเหรียญ ราชาเหรียญไพ่ใบแรก เด่นในเรื่องของการเงิน การเงินดีมากๆเลยช่วงนับจากนี้ไปนะคะ หรือถ้าพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการงาน อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ นะ อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ องค์พ่อช่วยนะคะ แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างโฟลว์อย่างแน่นอนนะ ไพ่ดีมาก เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเงินการงานดีมากๆเลยเนาะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมอีก2ใบนะคะ หุย ตื่นเต้นน่ะแบบมีความรู้สึกว่าท่านแม่ตาทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาพบคลิปนี้ คุณได้9เหรียญแล้วมันเป็นไปได้อย่างไรนะคะ คุณดูสิ คิงเหรียญแล้วก็9เหรียญเนี่ย ถ้ามอง2ภาพนี้ควายเห็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เนี่ย capture ไหม cap ได้นะ คือในการอ่านไพ่ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นในเรื่องของความหมายตามหน้าไพ่แล้วจะเป็นในเรื่องของเซนส์ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะคะ ก่อนที่จะมาอัดมันเป็นความรู้สึกที่เราต้องการอยากจะทำแล้วก็มีการขอองค์พ่อแล้วนะคะ สิ่งที่ท่านต้องการอยากจะบอกเนี่ย ท่านกำลังช่วยคุณแนะแนวทางหรือไม่ก็อยากจะบอกว่า ปัญหาทุกอย่างเดี๋ยวมีทางออก แล้วนับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย มันจะดีมากๆเลย ทุกเรื่องนะคะ ทีนี้ คิงเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญขึ้นอ่ะมันเป็นลักษณะของการเงินมั่งคั่ง การงานเริ่มดี และรวมถึงในเรื่องของความรัก ใครโสดมีโอกาสจะได้เจอคู่ครองนะคะ หรือใครที่เพิ่งแบบอกหักมา คุณจะได้เจอคนที่มีศีลเสมอกันเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีกับคนดีมาเจอกัน เขาเรียกว่าเป็นกฎแรงดึงดูดได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ ดื่มด่ำมากๆเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าแบบคลิปนี้เป็นคลิปที่ ขออนุญาตท่านแล้วก็มาทำให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาเนาะ แล้วคุณได้เสพพลังงานดีๆอะอย่างน้อยใน 20 นาทีกว่าๆเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ ควายเชื่อว่าเวลามันอาจจะนิดเดียว แต่ถ้าเรานะคะได้ฟังได้อิ่มเอมเนี่ย มันจะเป็นความสุขเล็กๆนะคะ ที่ทำให้เรายิ้มได้ แต่คุณสามารถที่จะกดเข้าคลิปนี้ ฟังซ้ำๆฟังเรื่อยๆก็ได้นะคะ มันเป็นการดึงดูดพลังงานบวกนะคะ เวลาที่เราเสพแต่สิ่งที่ดีอะชีวิตเราอะก็จะมีแต่ความสุข หรือชีวิตเราก็จะประสบแต่คนที่ดี แล้วก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ อันนี้ก็แทรกไว้นิดหนึ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบนะคะ โอเค แป๊บนึงนะ อาจจะสับไพ่ใช้เวลานิดนึงนะคะ โอเค โอเคค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะคุณได้โอ้ sorry judgment โอเค judgment นะคะ โอเค ก็โอเคแหละ โอเคจังเลย คือตื่นเต้นไง <laughs> ไพ่ตก ไพ่ตก อ่ะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตนะคะ ถ้าใครดูอยู่ คุณแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะ อาจจะตั้งเป็นแบบ wallpaper ก็ได้นะคะ เพราะครูไอมองว่าไพ่สวยมากๆนะ แล้วก็สิ่งไหนก็ตามแต่ที่คุณได้ทำมาจะส่งผลให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วย ทำดีได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีก3ใบมีอะไรที่พระพิฆเนศอยากแนะนำอยากสื่อสารให้คุณได้รับทราบนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณอย่าไป ยึดติด เนี่ยมันเป็นการยึดติดกับอะไรที่มันทำร้ายหัวใจคุณ เอาเป็นว่าปล่อยวางเนี่ย อันนี้เป็นคำแนะนำแล้วแหละ <laughs> คุณ อย่าไปยึดติด กับสิ่งที่ มันทำให้คุณ ไม่มีความสุข ทำให้คุณไม่เจริญก้าวหน้าน่ะ เอาเป็นว่าขอให้คุณเลือกเสพแต่สิ่งที่ดีนะคะ อย่างเช่นที่ควายได้บอกไป อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งไหนที่ทำให้ใจสงบ ขอให้คุณเลือกฟัง เลือกเสพนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของการเลือกทำ อะไรก็ตามแต่ให้คุณสบายใจ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความสุข โอเค คุณก็หาอะไรทำ คิดแต่สิ่งที่มีความสุข ชีวิตคุณก็มีความสุขใช่ไหม แต่ถ้าคุณนะคะ พยายามที่จะแบบ ไปทำเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ คุณก็จะได้สิ่งไม่ดีเหมือนกันนะคะ ไพ่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นคำแนะนำแล้วว่า ปล่อยวาง ปล่อยวางได้ ใจก็เป็นสุขอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูคำแนะนำนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีความรัก มีความเมตตา ไพ่ใบนี้นอกจากจะสื่อถึงในเรื่องของความอบอุ่นหัวใจแล้วน่ะ ยังมองถึงในเรื่องของความรักนะคะ ยังมองถึงในเรื่องของความรักที่ ยังมองถึงในเรื่องของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับใครก็ตามแต่ที่รอคอย ความรักที่ดีอ่ะ คุณจะได้เจอความรักที่แบบไม่ต้องเหนื่อยแล้วอ่ะ คุณ หรือไม่นะ คุณอาจจะได้คนที่แบบอายุห่างกันก็ได้เนี่ย ไพ่ใบนี้ก็เป็นในเรื่องของความรักที่ มีความจริงใจต่อกัน เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ คบกันแล้วก็จะนำพาแต่สิ่งที่ดี เป็นกำลังใจให้กันและกัน เขาเรียกว่าคบกันแล้วมันจเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอ่ะ หรือว่าศีลเสมอกันคุณกำลังจะได้เจอนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้อ่ะปล่อยวางได้ใจก็เป็นสุข อย่าไปอาฆาตแค้นใครนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลเสมอนะคะ สิ่งไหนเกิดขึ้นขอให้คิดว่ามันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เมื่อสักครู่นี้ขออภัยด้วยนะคะเผอิญมีเสียงโทรศัพท์เข้า โอเค สำหรับใครที่ยังยึดติดอะไรบางอย่างเนี่ย ไม่อยากให้ยึดติดเลย เพราะว่าไพ่ยึดติดมา2ใบ ถ้าคุณอยากเจอความรักที่ดีนะ คุณอย่ายึดติด คุณต้องปลดปล่อยความคิดก่อน คิดบวก คิดบวกตรงนี้อ่ะ มันเป็นลักษณะของการปล่อยวาง อย่าไปอาฆาตเลยค่ะ คุณปล่อยวางใจได้เมื่อไหร่อ่ะ ชีวิตคุณมีความสุข กลับมารักตัวเองนะคะ ปล่อยค่ะ ใครทำอะไรได้อย่างนั้น กฎแห่งกรรม จะดำเนินไปด้วยตัวของกฎแห่งกรรมเอง ขอให้คุณพยายามคิดแบบนี้นะ อะไรที่มันเหนื่อย อะไรที่มันมัด อะไรที่มันอึดอัด หรืออะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขอ่ะ คุณจะต้องหนีให้ไกลนะคะ คุณจะต้องแบบหนีออกให้ไกล เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณปล่อยวางได้ คุณจะได้เจอความรักที่มันแบบไม่มีเงื่อนไข มันเป็นความรักที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เหมือนเป็นไพ่เตือนนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอดูอีก3ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในช่วงนี้ คุณมีเสน่ห์นะ คืออย่างที่ได้บอกไปอะค่ะว่า จะมีลักษณะของ ความ มีคนมาเมตตาคุณมากขึ้น คือคำว่าเมตตามหานิยมตรงนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าแบบกับเพศตรงข้ามอย่างเดียว หมายความว่าไปไหนเจรจาอะไรคุณก็จะประสบผลสำเร็จ หรือเรียกได้ว่าออร่ากำลังมาแล้วนะคะ พ่อพิฆเนศก็คืออยากจะสื่อว่าแบบ ถ้าคุณพยายามปล่อยวางได้กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ทำในสิ่งที่ดี นะคะ เรื่องราวดีๆก็จะเข้ามา และอย่างที่ได้บอกนะคะเนี่ยคุณไม่ต้องยึดติดแล้วเนี่ยปล่อยได้เนี่ยทุกอย่างจะเจอแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ แล้วเป็นช่วงที่คุณมีออร่าคุณแบบ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะ แต่ก็ต้องปรับทัศนคตินิดหนึ่งใครที่แบบชอบคิดลบจะต้องปรับเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย คุณอาจจะ กำลัง มีเขาเรียกว่า มีคนเมตตาคุณอ่ะผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนเมตตาหรือใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามแต่คุณจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีคนแบบยอมรับคุณแล้วก็ ผลบุญที่คุณได้ทำหรืออะไรก็ตามแต่จะส่งผลให้คุณแบบมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีคนรักมีคนเมตตาคุณมากขึ้นด้วย หรือถ้าใครทำในเรื่องของธุรกิจของคุณจากที่มีปัญหามันจะโฟลว์มากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครทำงานประจำหรือใครที่มีปัญหาอะไรก็ตามแต่ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของทุกอย่างปลดล็อกทุกอย่างดีขึ้นนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่ใบนี้เขินอาย คือมันเป็นลักษณะของ คุณจะมีความรู้สึก มีความสุขนะ หรือไม่ก็อาจจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณหรือเปล่า <laughs> มีคนแอบชอบคุณด้วยนะคะพระพิฆเนศอยากจะบอกว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีใครบางคนอาจจะแอบชอบนะคะ หรือแบบแอบคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ เนี่ย อันนี้อ่านตามไพ่นะ <laughs> บอกก่อน ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของแบบ ใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเฉามานาน หรือว่าแบบ ไม่เจอความรักที่ดีเลย เนี่ย ตอนเนี้ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนแบบมีอาการแบบกลับไปเป็น 14 อีกครั้ง มีความรู้สึกแบบรักแรกพบ มีความรู้สึกว่ากำลัง ตกหลุมรักใครบางคนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานความรักที่ดี มันเป็นพลังงานความรักที่เข้ามาเสริม ทำให้คุณมีกำลังใจในการทำนู่นทำนี่ ไม่รู้อะค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ สิ่งแรกเลยที่พ่อพิฆเนศต้องการอยากสื่อสารก็คือว่าดวงความรักของคุณกำลังจะเปลี่ยนจากที่มันแย่ๆมันจะดีขึ้นมากนะคะคุณจะได้เจอคนที่ดีคนที่เข้ามาทำให้คุณมีพลังกายพลังใจในการทำสิ่งที่ดีในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วตามมาด้วยในเรื่องของการเงินการงานจะเป็น step เลยนะคะเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ด้วยนะคะเรียกได้ว่าโชคชะตาแห่งความสุขกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะดีมากๆนะคะอันนี้ตั้งใจทำให้เลยนะอ่ะเดี๋ยวขอดูไพ่ใบสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ทีนี้ในระหว่างที่ หลายๆอย่างกำลังจะไปได้ดีอะค่ะมันจะมีคำพูดหนึ่งคือ Devil อะมันจะเป็นลักษณะมารไม่มีบารมีไม่เกิด <laughs> อันนี้พูดแรงมันไม่แรงเนาะ <laughs> มารไม่มีบารมีไม่เกิดคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่เรากำลังจะมีความสุขอะ เนี่ยจะชอบมีอะไรต่างๆเข้ามานะคะเหมือนเป็นการแบบท้าทายเรา ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนยกตัวอย่าง สมมุตินะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะสมมุติว่าเรากำลังนะคะกำลังที่จะมีความสุขกับอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวขุ่นมัวเข้ามาทำให้เราต้องขจัดหรือทำให้เราต้องตัดสินใจดังนั้นเมื่อใดก็ตามแต่ที่เดวิลขึ้นพระพิฆเนศอยากจะบอกว่าขอให้คุณตั้งสติก่อนทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะเวลาที่เราเนี่ย ประสบผลสำเร็จ ในทุกๆเรื่องเวลาใกล้ๆกันน่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเป็นบททดสอบดังนั้น อย่าหลงละเลง ค่อยๆคิดใช้สติให้มากๆนะคะแล้วก็ ดูคนให้ออกนะคะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงคุณกำลังจะขึ้นคนที่เข้ามาหาคุณนะคะก็อาจจะมีแบบมีผลประโยชน์แอบแฝงก็ได้หรือ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาทำให้คุณไขว้เขวดังนั้นคุณจะต้องใช้สติในการคัดสรรในการดูคนหรือว่าในการเลือกนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ใบแรกจนมาถึงใบนี้เนี่ยมีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นความโชคดีความรักความโชคดีเรื่องการงานการเงินแต่ก็มีคำเตือนนะคะ เวลาที่ดวงของคนเราขึ้นมากๆมันจะมีบางสิ่งบางอย่างอะเข้ามาท้าทายนะคะอันนี้อยู่แล้วนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่พ่อพิฆเนศต้องการอยากสื่อสารเนาะก็คือว่า ช้าๆช้าๆได้พร้าเล่มงามคิดให้มากขึ้น คุณจะตัดสิน ทุกเรื่องได้อย่างแม่นยำนะคะอันนี้ฝากไว้โอเคค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ใน Random พระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรกับคุณ จากที่ควายนะคะอ่านมามีความรู้สึกอิ่มเอมใจมาก คือเป็นอะไรที่พลังงานบวกมากนะคะ ดังนั้นคุณ ขอบคุณองค์พ่อ ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนดีคนเก่งนะคะ สำนึกรู้คุณในทุกๆสิ่ง แล้วก็เขียนลงไปในสิ่งที่คุณต้องการ พลังงานตรงนี้พลังงานการเขียนเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ มันเหมือนเป็นการ บันทึก เป็นเหมือนการแบบ ได้ลงในการเขียนในการพิมพ์อะในการพิมพ์เหมือนเราพิมพ์แต่สิ่งที่ดีอะมันเป็นการตอกย้ำว่า เรากำลังจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกๆคนนะคะแฮปปี้มีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟัง ไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ